ถ้าเพื่อนๆนางแบบต่างๆทั้งหลายนะครับ ใช้ภาพ AI มาทำงานครีเอทีฟปรากฏบน วิดีโอนะครับ ว่าเป็นภาพที่ใช้ภาพ AI ในการสร้างภาพขึ้นมา จำไว้นะครับ คุณโดนข้อหาหนึ่งในกฎหมายสหรัฐเลยในโซเชียลมีเดีย นะครับ ประเทศจีนก็มีเหมือนกันคือการเนรเทศยึดทรัพย์และเนรเทศ คือคุณทำอะไรเหรอ คุณใช้ภาพ AI แล้วคุณไปโปรโมทว่าคุณสวยคุณหล่อคุณเก่ง คุณดีคุณเด่น คุณใช้เงินปลอมในการหลอกลวงว่ามีฐานะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้คุณมีฐานะคนเถื่อนจรจัด และโดนดำเนินคดีนะครับ ไปกว่าครบ 38 ปี นะครับ อย่างเช่นว่าถ้าคุณใช้การปลอม AI และดีอย่างไรต่อระบบต่อประชาชนคนอื่นคุณทำไปจนกว่าครบ 38 ปี